วัยรุ่นสองคนครับอาการน่าจะหนักนะครับติดทั้งยาเสพติดติดทั้งการพนันก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นครับ
คือมันล็อกเป้าหมายไว้แล้วพอมันมาเสร็จปั๊บแบบมันจอด มันใส่เวฟบ่มีติดป้ายทะเบียนบางคนหลังบ่มี อ่า เราบอกข้างหลังอ่ะบอกบอกข้างหลังอ่ะผมซื้อมาว่ามันซื้อโก้อ่าสิมันลงตรงกองสองนี่แหละแต่ว่าเสียดายมันติดทอมันก็เลยไม่เห็น
เล่าพฤติกรรมเลยภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วไปสืบมาด้วยว่ามีหนึ่งในนั้นชื่อนายโก้ด้วยนะครับกล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมของวัยรุ่นสองคนนี้ไว้ได้ครับเกือบตีสามวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมาที่ปากซอยฉิมพลีถนนรอบบึงแก่นนครอำเภอเมืองขอนแก่นครับนี่นี่อ้าวล้มลงไปคือถามว่ามาทำอะไรมาขโมยถังใส่น้ำแข็งอ่ะอ่านี่จอดมาแล้วมาสองคนคนซ้อนลงมาปั๊บยกเลยดูเหมือนเบาๆอ่ะคุณสจี
เออคือปกติแล้วเนี่ยเราเข้าใจว่าเวลาจะขโมยถังน้ำแข็งน่าจะเอารถกระบะมาเนาะ
ใช่
นี่มามอเตอร์ไซค์
นี่มันด้วยความหนักอ่ะเนี่ย ถังน้ำแข็งหล่นลงมาจากรถครับแล้วยกขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ขี่หนีไปเลยเป็นถังใส่น้ำแข็งขนาดสองร้อยลิตรอ่ะแล้วค่อนข้างหนักอยู่แล้วอ่ะนะครับนะกว่าจะได้ไปก็ค่อนข้างทุลักทุเลเหมือนกันผู้เสียหายชื่อว่านายสุรศักดิ์ครับเป็นพ่อค้าขายชากาแฟและเครื่องดื่มต่างๆนำเรื่องราวไปโพสต์ไว้ครับนะในกลุ่มขอนแก่นร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่ครับนะแล้วก็อยากจะให้ช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยนะว่าแค่ถังใส่น้ำแข็งใบใหญ่ยังถูกขโมยไปเลยไม่คิดไม่ฝันใครจะไปคิดล่ะนะแล้วไม่นานมานี้ก็มีชาวเน็ตแจ้งชื่อและพิกัดผู้ก่อเหตุปรากฏว่าพอไปสืบมานะมีพฤติกรรมติดยาเสพติดติดการพนันแล้วมีเงินเท่าไหร่เนี่ยก็ไปลงกับของพวกนี้หมดทำให้หมุนเงินไม่ทันก็เลยมาก่อเหตุตระเวนขโมยของไปทั่วแบบนี้เลยครับ
อืม ค่ะ
บ้านตูมเป็นคนขโมยไปรู้สึกว่าน่าจะติดยาแล้วก็ติดการพนันด้วยเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ซ่องสุมอยู่แถวโต๊ะบอลครับผมในหมู่บ้านครับประมาณนี้พวกเด็กวัยรุ่นขึ้นใหม่ที่กำลังติดยาอะไรพวกนี้บางทีเขาอาจจะช็อตหมุนเงินไม่ทันหรือว่าทำให้มีแรงจูงใจก่อเหตุเราถ้าเราสามารถทำได้เราก็อยากให้รักษาทรัพย์สินของเราเช่นล็อกไว้หรือว่าอ่าปิดกุญแจปิดประตูรั้วอะไรไว้ดีกว่าครับเพราะว่าตัวนี้มันอันตรายครับพี่
ฝากถึงเด็กๆที่มันเมา
ฝากถึงเด็กๆนะครับน้องๆที่ก่อเหตุนะครับทางสถานีพี่เดินมาก่อนนะครับพี่อยากแนะนำว่าให้กลับตัวกลับใจซะแล้วก็ไปเลือกทำอาชีพอื่นดีกว่าสายที่น้องเดินนั้นมันไม่ได้สะดวกมันไม่ได้สวยงามหรอกครับเดี๋ยวมันก็จะไปจบที่กฎหมายอยู่ดีครับผมครับ
ไม่รู้ว่าจะฟังเข้าใจหรือเปล่านะเด็กๆอ่ะแต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมคะหลังจากมีการโพสต์ภาพไปเนี่ยก็มีผู้เสียหายคนอื่นๆเขาทยอยนำหลักฐานมาโพสต์เช่นเดียวกันเตือนให้ทุกคนระวังนะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากไปขโมยถังน้ำแข็งแล้วสามวันกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายลูกชิ้นที่หมู่บ้านการเคหะจับภาพช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งห้าสิบสองนาทีของวันที่หกมิถุนายนคนซ้อนท้ายเนี่ยวิ่งข้ามถนนเลยนะคุณเนี่ยเนี่ย
ครับ
มายกตู้กระจกของแม่ค้าขายลูกชิ้นไป
เนี่ยจังหวะนี้เหมือนจะยกแล้วเหมือนเห็นมีคนเดินผ่านมาหรือเปล่าไม่รู้อะหรือเห็นอะไรอะ
เออ คือมายกแล้วแหละ
วางเลยแล้วเผ่นเลยอะวิ่งหนีเลยอะ
เป็นตู้กระจกที่เขาวางลูกชิ้นไงแต่แม่ค้าเขาล็อกเอาไว้
อ๋อ
ก็เลยยกไปไม่ได้ก็เลยวิ่งกลับไปเลยค่ะ
อ๋อแล้วมีคนผ่านมาพอดีด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าอาทิตย์นี้คือโดนโซ่ล็อกเอาไว้
เออนี่
ยกไปไม่ได้นี่เนี่ยจังหวะเนี้ย
แหมจงใจเลยนะเห็นชัดเจน
อ่าเนี่ยเนี่ยยกปั๊บฮึบอ้าวไม่ขึ้น
อืม
วางไว้
แอบสงสัยอะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าขโมยไปได้ไปขายใครก่อน
เออ
เนาะ
เนาะ เนี่ยแล้วก็ไม่ใช่แค่ตู้วางลูกชิ้นนะเนี่ยยังมาขโมยโต๊ะอีกด้วยแต่คราวนี้ไม่มีโซ่มาล็อกไว้ครับเอาไปอย่างสบายใจเฉิบเลยนี่ยกไปได้เลยครับ
อืมชาวบ้านก็บอกว่าหวังว่าตำรวจคงจะไม่เป็นจ่าเฉยนะยังไงก็จับตัววัยรุ่นให้ได้แล้วกันค่ะจะได้ไม่ไปก่อเหตุที่อื่นอีกย้ำนะคะว่าขโมยของคนอื่นเนี่ยก็ผิดกฎหมายแล้วที่สำคัญคนรับซื้อก็ผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันคุณห้ามรับซื้อของโจรเด็ดขาดนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ